ดีครับก็เป็น คาบเรียนที่สามของเรานะพวกเราชาวม สามนะครับวันนี้ครูก็เตรียมตัว เตรียมร่างกายเอาไว้รับวัคซีนโควิด นะส่วนพวกเราเองเนี่ยก็เตรียมร่างกายเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็บรรยากาศ อู่ทองเรา เนาะก็เอามาให้พวกเราดูนะครับ มอไซค์บ้างรถบ้างนะก็อัดกันสดๆตรงนี้มาคุยกับพวกเรา คาบเรียนนี้นะครับก็คงจะ ต่อเนื่องจากคาบที่แล้วคาบแรกนะครูคุยในเรื่องของการจัดเกรดการเรียนกับครูเอ็กซ์ไปแล้วนะคาบที่สองได้เรียนเรื่องของวัฏจักรคือคาบที่แล้วเนี่ยวัฏจักรของเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่าการเกิดเทคโนโลยีเกิดยังไงมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร นะครับส่วนในคาบเรียนนี้เนี่ย ก็จะเป็น ในเรื่องของ ปัจจัยที่ทำให้เทคโนโลยี คงอยู่ ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เทคโนโลยีนั้นเสื่อมถอยแล้วก็ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงปรับตัวไม่ว่าจะเรื่องของด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของค่านิยมต่างๆเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับแล้วก็อย่าลืม สแกน คิว อาร์ Code ครูขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้หลังจากนี้นะครับสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปเช็คชื่อชื่อตัวเองนะไม่ต้องไปเช็คคนอื่นเขานะนะครับแล้วก็อย่าลืมอีกหนึ่งเรื่อง งานท้ายคลิปทำส่ง นะอย่าลืมว่าคะแนนทุกตัวชี้วัดมีตัวมีคะแนน นะครับก็หวังว่าพวกเราจะเอาตัวรอดได้ นะครับบ๊ายบายครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนท้ายจะสรุปให้ฟัง
มาดูในเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการวิจัยและพัฒนา ซึ่งแบ่งออกเป็น แปด กลุ่มนะเรื่องแรกก็คือเรื่องของการตลาดครับ เรื่องที่สองเรื่องของคู่แข่ง เรื่องที่สามเรื่องของความรู้ทักษะทางเทคนิคเนี่ยทันไหมอ่าเรื่องที่สี่ก็คือเรื่องของกระบวนการทางธุรกิจ มีวิธีการอย่างไรนะครับเรื่องที่ห้ารูปแบบในการบริหารจัดการ องค์กรพอเวลามันได้ดีแล้วปุ๊บเดี๋ยวจะจัดจัดการยังไงให้มันเป็นระบบ เรื่องที่หกมนุษย์และสังคมวัฒนธรรมเราอยู่ในวัฒนธรรมได้ไหม นะครับเรื่องที่เจ็ดเรื่องการสื่อสาร เรื่องที่แปดเรื่องของความพยายามและความใส่ใจอื่นๆนี่คือปัจจัยที่ส่งผลในการวิจัยและก็พัฒนาจนกระทั่งได้ออกแบบออกมาเป็นตัวเทคโนโลยี นะมีแปดตัวนี้นะครับ เอ๊ะแล้วปัจจัยอะไรล่ะครับที่ทำให้เกิดความไม่แน่นอน ที่มาเกี่ยวข้องกับการคิดค้นและก็พัฒนาต้นแบบการผลิต นะครับก็มีทั้งหมดสิบสามเหตุปัจจัย อันแรกเลยฮะเทคโนโลยีถูกสร้างขึ้นมาหรือเปล่า นะที่สองความรู้ทางวิทยาศาสตร์เพียงพอไหม สามมีความพยายามไม่มากพอ สี่สมรรถนะหลักของความสามารถของบุคลากร ไม่ตรงไม่เหมาะสมจ้างบุคลากรมาไม่เหมาะสมไม่ตรง ห้าทักษะความสามารถของบุคลากรไม่ตรงไม่เหมาะสมอ่าก็คล้ายๆกันก็คือมี skill ไหมอ่า หก ความสัมพันธ์กับลูกค้าไม่เพียงพอ นะครับ ลูกค้าเดินมาแล้วไม่มีการปฏิสัมพันธ์ที่ดีอย่างเงี้ยฮะ เจ็ด ความสามารถของสินค้าที่ผลิตไม่ตรงตามความต้องการ แปด การวางแผนด้านเทคนิคไม่ดีพอ อ่า เก้า นะฮะ การบริการหลังการขายไม่ดี สิบ กำลังการผลิตไม่ดีพอ ผลิตไม่พอ สิบเอ็ด สภาพทางการเงินไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง สิบสอง สภาพทางเศรษฐกิจไม่สอดคล้องความเป็นจริง แล้วก็ สิบสาม ไม่ถูกจังหวะแล้วก็ไม่เวลา บางครั้งมันดีก็จริงครับ แต่ว่ามันออกมาจนช่วงเนี้ย มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ก็จะทำอะไรก็มีหลายๆปัจจัยที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ ไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องมาดูกันนะฮะ ไปกันต่อกับอะไรต่อเอ่ยนะ ก็ถ้าเราไม่ใช่มนุษย์ <laughs> นะฮะ เราเป็นซอมบี้ เราเป็นสัตว์ประหลาดอะไรประมาณนี้ก็คงไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่ว่าในการที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย เราต้องอิงทฤษฎีตัวหนึ่ง ซึ่งทฤษฎีตัวเนี้ยมันใช้ได้จริงๆนะครับ ไปปรับใช้ได้จริงๆในในชีวิตประจำวันเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆ หรือการเอาไปใช้คู่กับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีนะครับ เขาเรียกว่าทฤษฎีของมาสโลว์ อ่า เป็นนักทฤษฎีท่านหนึ่งนะครับ มีบันไดอยู่กันทั้งหมด ห้า ขั้นนะครับ มีบันไดทั้งหมด ห้า ขั้น มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในขั้นแรกนะพื้นฐานเลยก็คือความต้องการทางกายภาพ ความต้องการทางกายภาพมนุษย์เราคืออะไร ปัจจัยสี่ครับ อาหาร เครื่องดื่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค จากนั้นเพิ่มมากขึ้นก็คือความต้องการในขั้น ขั้นที่สอง บอกขั้นที่สองเป็นขั้นที่หนึ่ง นี่ขั้นที่สองก็คือนอกจากปัจจัยสี่แล้วเราต้องการอะไร ขั้นที่สองก็คือเขาต้องการความมั่นคง ความปลอดภัย อยู่ที่นี่แล้วเราปลอดภัย อยู่ที่นี่แล้วเกิดความมั่นคงนะครับ ไม่โดนให้ออกอะไรประมาณนี้นะครับ อยู่ที่นี่ได้แน่นอน แล้วก็อันดับขั้นที่สามครับ ความต้องการความรัก ความเป็นเจ้าของ อ่า มีคนรักเรา อ่า มีแฟน มี อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขั้นที่สี่ครับ ความต้องการความเคารพนับถือจากคนรอบข้าง และขั้นสุดท้าย ขั้นของความต้องการความสมบูรณ์ของชีวิต อ่า ทีนี้ประเด็นต่อไปครับ ความต้องการของมนุษย์เนี่ยในทั้งห้าขั้นเลยในทุกระดับเลยเนี่ย มันเกิดประเด็นคำถามต่างๆอยู่ ในแต่ละในแต่ละระดับเนี่ยเกิดเป็นคำถามอยู่ เช่น เกิดการแสวงหาคำตอบแนวทางแก้ไข เกิดการทดลอง เกิดการบันทึก เกิดการหาเหตุผล เกิดการต่อยอดความคิด เกิดการปรับปรุงให้ดีขึ้น เพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่สนองความต้องการได้ เพื่อให้มันดีขึ้นไง นะครับเขาเรียกว่าตอบสนองความต้องการของตัวตัวมนุษย์เองทำให้มันดีขึ้นทำให้สะดวกขึ้นทำให้สบายขึ้น นะครับซึ่งมันมีอยู่ในทุกๆระดับเลยของมาสโลห้าอันดับนั้น แม้ว่าจุดสูงสุดแล้วก็ยัง มีการต่อเนื่องยังทำอย่างแบบนี้ต่อต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ อืม ยกตัวอย่างเรื่องอะไรดีนะอ่าเรื่องภาชนะการใส่อาหารและน้ำครับ เริ่มเดิมทีเราใช้กะลามะพร้าว เห็นไหม ก็มีการทดลองเปลี่ยนแปลงใหม่จากการเป็นเรื่องของเครื่องจักสานต่อมาก็เป็นการปั้นดินขึ้นรูปเป็นภาชนะอ่าปั้น ดินเผาอ่าปั้นดินเผาพอดินเผาเสร็จปุ๊บไงเริ่มมีการเคลือบเงาอ่าแล้วก็เริ่มมาใช้พวกชามโลหะปัจจุบันก็เป็นพวกชามพลาสติกชามเมลามีนต่างๆนะก็เป็น รูปแบบการเปลี่ยนแปลงของภาชนะนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรครับมันก็เกิดจากการที่ มีการแบ่งปันแลกเปลี่ยนสินค้ากัน จากครัวเรือนหนึ่งสู่ครัวเรือนหนึ่งจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งอ่าจากดินแดนหนึ่งสู่ดินแดนหนึ่งเกิดการแลกเปลี่ยนจนกลายเป็นการค้าอ่าทำให้สังคมมีภาชนะที่ใช้ในการใส่อาหารดีขึ้นสะอาดขึ้นสามารถชำระล้างได้และก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้ นะครับ สุดท้ายแล้วก็คือ มันเกิดการประยุกต์เอาศาสตร์ต่างๆเนี่ยมาพัฒนาผลผลิตด้านการผลิตภาชนะขึ้นมาออกมาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นปิ่นโต หม้อหุงข้าวนู่นนี่นั่นโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย นะครับก็ อีกหนึ่งเรื่องที่ อยากให้พวกเราไปลองดูลองดูซิครับว่ามีอะไรบ้างที่มันมีการพัฒนา อ่าไปนั่งนึกเองนะอย่างเช่นเรื่องของเสื้อผ้าสมัยคนยุคหินใช้อะไรครับใช้หนังสัตว์ปัจจุบันเราไปอะไรละเป็นการแปรรูปโดยใช้เส้นใยจากต้นไม้อ่าบาง ผ้าบางเนื้อผ้าก็เป็นเส้นใยที่เกิดจากปิโตรเลียมเกิดจากการกลั่นน้ำมันอะไรประมาณนี้นะครับก็ เป็นการแลกเปลี่ยนกันจนกระทั่งมันเกิดการเทคโนโลยีแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆให้ดีขึ้น นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมกับเทคโนโลยีเนี่ย ก็มันมีการเปลี่ยนแปลง พอสังคมเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ย ก็ส่งผลต่อปัจจัยความต้องการความนิยมความจำเป็นที่จะใช้ก็มีการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลทางสังคมวัฒนธรรม จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องนำมาเป็นพื้นฐานในการพัฒนาเทคโนโลยีให้เหมาะสมด้วย นะครับแล้วก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจในระบบเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้น นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยคำอีกหนึ่งคำ นั่นก็คือคำว่าค่านิยมในสังคม มันคืออะไร มันคือสิ่งที่คนในสังคมเดียวกันมองเห็นว่าอันนี้มีคุณค่า เป็นที่ยอมรับ เป็นที่ปรารถนาของคนทั่วไป นะครับ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย โอ้โห ใครถือ iPhone เนี่ยคนที่คนรวยอย่างงี้ใช่ไหม แพงก็แพง ทำงานได้เหมือนกับเครื่องอ่าสองสามพันไหม เหมือนกัน แต่ทำไมถือ iPhone แล้วแลดู ครับ ทีนี้มันในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ย มันก็ต้องดูครับว่า ค่านิยมเนี่ยของแต่ละพื้นที่ แต่ละชุมชนแต่ละสังคมเนี่ยเขามีค่านิยมอะไร นะครับ แล้วก็ต้องมาดูอะไรอีก มาดูเรื่องของวัฒนธรรมและก็ศาสนา นะครับ ชุมชนนั้นลูกค้าเรา เขา นับถือศาสนาอะไร เออ เอาพระเครื่องไปขายชุมชนมุสลิม เขาจะซื้อเราไหม อิสลามเขาไม่นับถือรูปไหว้อื่น อ่า แต่เอาพระไปขาย เอารูปพระเครื่องไปขาย มันก็ขายไม่ได้นะครับ แล้วศึกษาศึกษาอะไรอีก ศึกษาเรื่องระบบการเมือง การปกครอง นะครับ บาง ที่เนี่ย เอาง่ายๆอย่างเช่น Google เนี่ย บางประเทศแบน แต่จะเอาเข้าไปเข้าไป มันก็ไม่ได้อยู่ดี เราต้องศึกษาพวกนี้ด้วยนะครับ อ่ะ บ่นมาเยอะแยะแล้ว กับพวกเรานะครับ พวกเราฟังนะครับ ก็ เดี๋ยว ค่อย มาทำ ในเรื่องของการวิเคราะห์นะการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีคือเดี๋ยวพวกเราคงจะต้องมานั่งวิเคราะห์กันว่ามีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่ มีการทำขึ้นมานะจากศาสตร์อะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้คงไม่ให้งานพวกเราแต่เดี๋ยว เรารอเจอกันเปิดเทอมนะ จะได้เจอกันแล้วนะ จะได้เจอกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันเปิดเทอมว่าเราต้องทำอะไรกันบ้าง นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรแล้ว อย่าลืม คอมเมนต์ชื่อตัวเองไว้ ด้านล่างนะครับ ในกลุ่มไลน์ชื่อจริง นามสกุล ชั้นเอาไว้ ครูจะได้มาเช็คชื่อว่าว่าเราเข้ามาชมคุณครูหรือเปล่านะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ